こんにちは。このエピソードは中級タイ語リスニング練習のだいじゅうさんかいで、タイ語能力試験を準備している方のために作りました。番組のストーリーが皆さんのリスニング力をつけるのに役立てば嬉しいです。エピソードの説明欄には本文スクリプトと日本語訳、そして練習問題もあります。それでは始めましょう。สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงของหวานเย็นที่หลายคนคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือเฉาก๊วย เฉาก๊วยเป็นขนมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชีย โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศร้อน เพราะเมื่อกินแล้วจะทำให้ความรู้สึกเย็นและสดชื่น เฉาก๊วยมีลักษณะเป็นเยลลี่สีดำ รสชาติค่อนข้างจืด และมีรสขมอ่อนๆเล็กน้อย คนไทยมักนิยมกินเฉาก๊วยกับน้ำแข็งและน้ำเชื่อมหวานๆ หรือกินคู่กับนมสด บางครั้งก็ใส่เป็นท็อปปิ้งในชานม เครื่องดื่มเย็น หรือขนมหวานอย่างน้ำแข็งใสและบิงซู ถ้าพูดถึงที่มา เฉาก๊วยมีต้นกำเนิดจากประเทศจีน ซึ่งทำเฉาก๊วยมานานหลายร้อยปี ในอดีตเฉาก๊วยไม่ได้เป็นแค่ของหวานเท่านั้น แต่ยังถูกใช้เป็นยาพื้นบ้าน เพราะคนโบราณเชื่อว่าเฉาก๊วยช่วยคลายร้อนและบรรเทาอาการกระหายน้ำได้ดี เฉาก๊วยทำมาจากพืชชนิดหนึ่งในตระกูลมิ้นท์ พืชชนิดนี้เมื่อนำมาต้มจะให้สารที่ทำให้เกิดเนื้อเยลลี่ จากนั้นจะผสมกับสารช่วยให้เซ็ตตัว และเมื่อปล่อยให้เย็นลงก็จะกลายเป็นเฉาก๊วยสีดำที่เราคุ้นเคยกัน ปัจจุบันมีทั้งเฉาก๊วยสดที่ทำใหม่และเฉาก๊วยแบบผงหรือแบบกระป๋องที่หาซื้อได้ง่ายและสะดวกสำหรับคนยุคใหม่ ในเรื่องของการกิน เฉาก๊วยเป็นขนมที่สามารถนำไปปรับใช้ได้หลากหลายเมนู นอกจากจะกินแบบธรรมดากับน้ำแข็งแล้ว ยังสามารถใส่ในเครื่องดื่มต่างๆ เช่น ชาเย็น หรือชานมไข่มุก เพิ่มเนื้อสัมผัสให้เครื่องดื่มอร่อยยิ่งขึ้น คนจำนวนมากยังเชื่อว่าเฉาก๊วยเป็นขนมที่ดีต่อสุขภาพ เพราะให้พลังงานไม่สูงมาก และช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อน อย่างไรก็ตาม ประโยชน์ทางสุขภาพส่วนใหญ่ยังเป็นความเชื่อดั้งเดิม และควรกินในปริมาณที่เหมาะสม สรุปแล้วเฉาก๊วยไม่ใช่เพียงของหวานเย็นธรรมดา แต่เป็นขนมที่มีประวัติยาวนาน และเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมการกินของคนเอเชียมาหลายยุคสมัย จนถึงปัจจุบัน เฉาก๊วยก็ยังคงเป็นของหวานยอดนิยมที่หากินได้ง่าย และเหมาะกับทุกเพศทุกวัย หวังว่าบทฝึกฟังตอนนี้จะช่วยให้ผู้ฟังได้รู้จักเฉาก๊วยมากขึ้น ทั้งในแง่ของรสชาติ ประวัติ และวัฒนธรรม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับいくつかの単語は少し難しかったり、タイ人の話すスピードが速すぎたりするかもしれません。それでも、ぜひ皆さんにリスニングの練習をしてほしいと思います。練習を始めたばっかりの時は、まず話すスピードについていくことを意識すれば十分です。少しずつ毎日練習を続ければ、皆さんが今まで学んだ単語も聞き取れるようになるでしょう。このエピソードはここまでです。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録もお願いします。次のエピソードでまたお会いしましょう。